ได้เจอกัน 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผม ยุ่งนิดหน่อยนะฮะก็เลย ไม่มีเวลาทำคลิปอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่หน้าร้อนร้อนจัดเลยด้วยซ้ำนะฮะ มีอะไรที่เราต้องรู้มีอะไรที่เราต้องเตรียมตัวสำหรับประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่งคนไข้โรคปอดและทางเดินหายใจ หนึ่งในคำถามคือสรุปพัดลมน้ำแข็งดีจริงหรือไม่เรามาดูกันครับ สวัสดีครับหมอวินัยครับสำหรับใครที่รู้สึกพูดช้าไปสามารถเพิ่มสปีดเป็น 1.5 ได้ผมเชื่อว่าเราคงไม่ตกหล่นนะฮะสาระสำคัญที่ผมพยายามนำเสนออ่ะเรามาเริ่มกันอากาศร้อนที่กำลังจะเข้ามาถึงเนี่ยนับวันนับวันก็ร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับผมวันหนึ่งก็เปลี่ยนเสื้ออยู่3ตัวได้นะครับมีอะไรที่เราต้องระวังบ้างสำหรับคนไข้โรคปอดและทางเดินหายใจ ก่อนอื่นให้รู้ก่อนว่า อากาศร้อนเนี่ย ร้อนนะฮะ นอกจากหนาวจัดร้อนจัดก็เป็นตัวกระตุ้น ให้เกิดนะฮะการอักเสบ ในหลอดลมและทางเดินหายใจโดยเฉพาะผู้ป่วยถุงลมโป่งพองหอบหืดหลอดลมโป่งพองแม้กระทั่ง คนไข้ที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่ อากาศร้อนเนี่ยไม่ได้มาแค่ความร้อนอย่างเดียวนะครับแต่ ฝุ่นหรือว่ามลภาวะที่ตามมานะครับ นอกเหนือจากนี้อากาศร้อนเนี่ยยังทำให้คนไข้เนี่ยหายใจเร็วอันนี้เป็นเรื่องปกติเวลาเราร้อนมากพื้นฐานเราจะหายใจเร็วมากกว่าปกติซึ่งคนไข้ที่เป็นโรคปอดโดยเฉพาะโรคพังผืดปอดตัวอย่างเช่นคนไข้ IPF อย่างเงี้ยก็จะไม่ชอบละนะดังนั้นเรามาดูกันว่า มีแนวทางยังไงให้เรารับมือกับอากาศร้อนจัดที่กำลังจะมาถึงนะฮะอันดับแรกเลยผมอยากให้เราทำเป็นนิสัยเลยนะครับให้ดูพยากรณ์อากาศให้ดูฝุ่น ถ้าเรารู้สึกว่าอากาศที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะร้อนมาก ให้เราเตรียมตัวให้เราวางแผนการเดินทางให้เราวางแผนก่อนออกจากบ้านให้ดี นะครับย้ำนะครับถ้าเราไม่ได้ทำกันบ้านหรือไม่ได้เตรียมตัวพอเราออกไปเนี่ยเหตุ ไม่คาดฝันก็อาจจะเกิดได้นะครับนั้นสเต็ปแรกเลยให้หมั่นดูพยากรณ์อากาศให้รู้หน่อยครับว่าวันนี้ กี่อุณหภูมิเท่าไหร่จะร้อนมากน้อยแค่ไหนฝุ่นเป็นยังไงสองเรื่องนี้ที่ผมอยากให้เราใส่ใจดู ลองฝึกดูนะครับ นำไปสู่หัวข้อที่2คือถ้าเราจำเป็นต้องออกจากบ้านจริงๆนะครับส่วนใหญ่จะแนะนำให้หลีกเลี่ยงอยู่แล้ว หลีกเลี่ยงช่วงที่แดดจัดๆนะฮะโดยเฉพาะ 11 โมงจนถึง 3 โมงแต่บางทีบ้านเรามันแดดจัดตั้งแต่ 10 โมงก็เริ่มแล้วนะไปถึง 4-5 โมงเลย anyway ประมาณ 11 โมงถึง 3 โมงเนี่ยจะเป็นช่วงที่อากาศมันร้อนมากแดดมันจัดมากถ้าเป็นไปได้ก็ให้วางแผนหลีกเลี่ยงการออกนอกบ้าน แต่ถ้าเราจำเป็นจริงๆ นะฮะแล้วเราดูและคาดคะเนวันนี้จะร้อนจัดแน่ๆ พอเราออกไปข้างนอกพยายามอยู่ในที่ร่มให้มากที่สุด พยายามอยู่ภายใต้แสงแดดให้น้อยที่สุด นอกเหนือจากนี้มีอุปกรณ์เช่นหมวกนะครับขวดน้ำร่ม นะครับ หรือการทาซันสกรีนนะหรือครีมกันแดด ใส่เสื้อผ้าให้สบายใส่เสื้อผ้าให้หลวมนะครับ หลีกเลี่ยงพื้นที่ที่แออัดที่คนเยอะๆนะฮะที่ไปยืนกันติดๆถนนที่ รถราเยอะมากอย่างเงี้ยนะ การที่เราไปอยู่ในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนอกเหนือจากจะได้ฝุ่นที่เยอะ มลพิษที่เยอะแล้วเราจะได้ความร้อนที่เยอะ คนเยอะๆมันก็แย่งกันหายใจแย่งกัน หายใจออกนะเราก็จะเบียดนะฮะ เราก็จะรู้สึกอับรู้สึกชื้นนะไหนจะบางคนมีเหงื่อเยอะขึ้นอีกนะฮะมันก็จะเป็นภาพที่ไม่ค่อยโอเคนะฮะคือพยายามพก พัดลมหรือว่าใบพัดติดตัวนะครับอันนี้ช่วยมากเลย ใบพัดติดตัวเนี่ยช่วยในแง่ลดอาการนะฮะอาการ ร้อนนะฮะ อากาศร้อนเราอาจจะช่วยไม่ได้แต่ใบพัดจะลดอาการร้อนของเราคือ heat symptoms ได้ดีนะฮะพัดที่ใบหน้าอย่างเงี้ยนะครับ เป็นไปได้ก็มีพวก พัดลมที่พกพาแบบ USB ฮะที่เราเคยเห็นไหมหรือเป็นแบตเตอรี่อย่างเงี้ยเป็นพัดลมก็จะช่วยนะครับขอแทรกนิดหนึ่งคำถามคือสรุปพัดลมเนี่ยมีประโยชน์จริงหรือไม่เพราะหลายคนชอบบอกว่าเปิดพัดลมจ่อหน้าแล้วจะคันคอจะไอ ในบริบทของพัดลมเนี่ยไม่มีปัญหานะครับพัดลมหน้าที่ของพัดลมก็คือ ปั่นลมให้มันมีความแรง แล้วเพิ่มความสบายให้กับเราให้เรารู้สึกลมมันแรงอะนะเพิ่มโฟลว์ แต่พัดลมจะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเราไปเปิดในพื้นที่ที่มีฝุ่นเยอะ หรือในพื้นที่ที่มี ความชื้นหรือความร้อนเยอะๆมันก็จะปั่นลมปั่นฝุ่นปั่นความชื้นความร้อนใส่หน้าเราอันนี้อาจจะไม่โอเค อันนี้ก็ฝากหน่อยเวลาเปิดพัดลมก็ให้ดูทิศทางลมด้วยนะครับ พัดลมอันที่สองคืออันนี้อยากจะแนะนำให้เราทุกคนเนี่ยเอาพัดลมออกมาทำความสะอาดได้ เพราะว่าพัดลมเนี่ยพอคุณปล่อยไปนานๆก็จะมีฝุ่นเกาะนะฮะเกาะตามใบบ้างนะฮะเกาะตาม rotator บ้างเกาะตามกรงของมันบ้างพอเราเปิดพัดลมจ่อหน้าเนี่ยเมื่อทำให้เราได้รับฝุ่นจากสิ่งเหล่านี้เต็มๆเลยนะครับดังนั้นช่วงนี้ เราต้องพึ่งพัดลมครับหน้าร้อนพึ่งแอร์อย่างเดียวคงไม่ไหวงั้นแนะนำนะครับผู้สูงอายุหรือใครที่อยู่บ้านเอาพัดลมออกมาทำความสะอาดเตรียมความพร้อมได้เลย พัดลมเนี่ยประโยชน์มีจริงครับ แล้วก็แนะนำให้ใช้ ตอนกลางคืนเปิดแอร์ก็เปิดพัดลมช่วยนะครับอ่ะทีนี้สำหรับใครที่รู้สึกว่าเปิดพัดลมจ่อหน้าแล้วรู้สึกไอง่าย คันคอง่ายก็แนะนำเปิดเป็น rotate คือแกว่งไปแกว่งมาอย่าจ่อหน้า ในแง่การออกกำลังกาย อย่างที่ทราบกันดีว่าการออกกำลังกายก็ยังคงเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะฮะแต่อยากให้วางแผนการออกกำลังกายหน่อย หลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย outdoor พยายามหันมาออกกำลังกาย indoor คือในห้องนะครับในพื้นที่ที่มีลมพัดนะครับ หรือในห้องแอร์ก็ได้ ถ้าจะเปิดพัดลมก็อย่างน้อยอย่าให้ห้องมันอับ ยิ่งถ้าเราเป็นผู้สูงอายุออกกำลังกายอยู่คนเดียวเนี่ยก็ระวังนะระวังล้มระวังหน้ามืดเวลาเราเสียเหงื่อนะก็ให้มีราวจับหรือนั่งทำก็ได้นะครับ ลองดูแต่ออกกำลังกายได้นะครับ แต่แค่ระวัง หลายคนมักจะถามว่าแล้วน้ำดื่มเย็นๆเป็นยังไงบ้างครับ ดีครับ ช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยดื่มน้ำเย็นดีนะครับ ดื่มน้ำอุณหภูมิห้องก็ดีครับ ถึงแม้เราจะไม่กระหายน้ำก็ตามแต่เชียร์ให้ดื่มน้ำนะลิตรหนึ่งลิตรครึ่ง2 ลิตร ถ้าหมอไม่ห้ามนะครับ เพราะว่าการดื่มน้ำมันก็จะไปชดเชยการที่เราเสียน้ำจากเหงื่อออกไปคำถามคือแล้วน้ำแข็งล่ะ จริง ๆ น้ำแข็งมันไม่ดีต่อหลอดลมและทางเดินหายใจสำหรับผู้ป่วยหลายๆราย การกินน้ำเย็นที่มีน้ำแข็งเต็มแก้ว หรือถุงน้ำที่มีน้ำแข็งเยอะๆ อันนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่ามันเป็น freezing cold เลย มันจะเย็นเยือกเย็นมาก อันนี้เวลาเรากินเย็นๆเข้าไปเนี่ย บวกกับเราเจออากาศร้อนๆเนี่ย จมูกเราจะบวมได้ คัดจมูกได้ มีน้ำมูกได้ คันได้ ไอมีเสมหะได้นะครับนั้นก็อยากให้ระวังกันละกัน ไม่ห้ามนะครับ แต่ว่าสำหรับผมผู้ป่วยผู้สูงอายุโรคปอดและทางเดินหายใจเนี่ย แนะนำว่าถ้าอยากกินน้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งไม่ต้องเต็มแก้วไม่ต้องอัดแน่นมาก แล้วก็เป็นน้ำแข็งที่เป็นก้อนดีกว่า เป็นน้ำแข็งบดนะ แล้วก็ให้มันเย็นพออย่าให้มันชิลมากนะครับ แล้วก็ถ้าอยากกินน้ำแข็งจริงก็ขอเป็นมื้อกลางวัน ตอนเช้ากับตกเย็นไม่ควรนะครับไอ้คือบ้านก็ควรจะพยายามเปิดหน้าต่างให้ลมมันพัดเข้าออกนะลองทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าทิศทางลมของบ้านเราเนี่ยจะเป็นทางไหน ตอนเช้าลมพัดจากฝั่งไหนออกฝั่งไหน ก็เปิดหน้าต่างตามนั้นนะครับ แต่ให้ระวังอย่างที่ผมบอกถ้ามีฝุ่นเยอะ ช่วงนี้ PM เยอะก็อย่าเปิดหน้าต่างมากตอนกลางวัน เพราะว่าการที่เราเปิดลมพัดก็จริง แต่เราก็จะนำฝุ่นจากข้างนอกเข้าในบ้านมาเกาะตามผ้าม่านเกาะตามสิ่งของเราได้นะฮะดังนั้นก็ดูทิศทางลมนะครับ ถ้าจำเป็นต้องปิดหน้าต่างทั้งวันก็อาจจะใช้เปิดแอร์ร่วมด้วย ตกเย็นพออากาศเริ่มดีหน่อยฝุ่นเริ่มต่ำอาจจะเปิดหน้าต่างระยะสั้นๆ เพื่อไล่ลมร้อนออกไป อาบน้ำมีประโยชน์ครับ อาบน้ำเย็นก็ช่วยนะฮะ สำหรับผู้สูงอายุก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่แนะนำให้อาบตั้งแต่เช้าตรู่อย่างเงี้ยตี 3ตี 4อย่างงี้ไม่โอเค ก็รอพระอาทิตย์ขึ้นหน่อยครับ แล้วค่อยเริ่มอาบน้ำก็อาบเป็นน้ำเย็นได้ครับช่วงนี้ การอาบน้ำจริงก็ไม่ได้มีกฎตายตัวนะครับ แต่สำหรับผู้สูงอายุที่เป็นโรคปอดและทางเดินหายใจเนี่ย พอเช้าตรู่เนี่ยอุณหภูมิมันยังเย็นอยู่ การที่เราไปอาบเลยเนี่ยอาจจะทำให้เรามีอาการหอบหรือไอได้ทานอาหารจริง ๆ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามสำหรับผู้สูงอายุโรคปอดทางเดินหายใจก็หมั่นกินอาหาร เพราะว่าเราเสียเหงื่อเสียเกลือแร่อาหารก็จะไปทดแทน แต่สิ่งที่ผมอยากแนะนำคงเป็นอาหารที่เพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกาย เพิ่มเกลือแร่ให้กับร่างกาย อาหารพวกนั้นก็เป็นตั้งแต่ผลไม้เย็นผักผลไม้สลัดพวกผักเขียวทั้งหลาย อันนี้อาจจะเพิ่มไปในจานอาหารของเรานะครับ ถ้าหมอเขาไม่ได้ห้ามเรา เราไม่ได้เป็นโรคไต ก็อยากจะเพิ่มสิ่งเหล่านี้เข้าไปในอาหารของเรา โอเคนะครับ ท้ายอันนี้สำคัญที่สุด เมืองนอกเขาก็ทำกันนะ พอเข้าสู่อากาศร้อนจัดๆเนี่ย เราอาจจะต้องมีแผนสำรอง ยาที่เราต้องใช้ลองดูสิคะว่าหมอให้มาเต็มไหม มีครบถึง 1 เดือนไหม 2 ยาฉุกเฉินที่เรามีหมดอายุหรือยัง 3 เรายังใช้มันเป็นอยู่ใช่ไหม 4 พกยาฉุกเฉินติดตัวไว้เสมอ แล้วก็ 5 สมมติด้วยเหตุไรเกิดเหตุฉุกเฉิน เรามีเบอร์โทรศัพท์ หมายเลขด่วนไหม เช่น 1669 เห็นชัดเขียนชัดไหมนะเราโทรได้ไหมเงี้ยก็เตรียมแผนสำรองไว้ ไม่ได้คิดร้ายนะครับ แต่ว่าให้เตรียมแผนสำรองเราเรียก action plan ของเหล่านี้เราทำแม้กระทั่งหน้าหนาวจัดๆ แล้วก็หน้าร้อนจัดๆ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมพูดนี้ก็เป็นเรื่องบ้านๆ แต่มักจะไม่ค่อยมีคนทำกัน ก็ลองเก็บลองไปใช้ดูเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเป็นคนไข้โรคปอดและทางเดินหายใจกำเริบนะฮะหน้าร้อนนี้ก็ขอให้ผ่านกันไปได้ด้วยดีแบบฉลุยเลยนะครับ แล้วเตรียมความพร้อมที่เราจะมาฉลองสงกรานต์กัน ก็ภาวนาขอให้โควิดจบเร็วๆเหมือนประเทศอื่นนะฮะที่เขาเริ่มใช้ชีวิตแบบปกติแล้ว ผมก็ภาวนาว่าบ้านเมืองเราจะได้หันมาใช้ชีวิตอยู่กับโควิดให้ได้เร็วที่สุดอ่ะขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ